ประวัติป้อง ณวัฒน์กับ 6 เรื่องจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว ชื่อจริง ณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ ชื่อเล่นป้อง เกิดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2521 ปัจจุบันอายุ 42 ปี เกิดที่กรุงเทพประเทศไทย ส่วนสูง 183 เซนติเมตร อาชีพนักแสดงพิธีกรนายแบบ ปีที่แสดงตั้งแต่ปี 2543 จนถึงปัจจุบัน เรื่องที่ 2 ด้านการศึกษา ป้อง ณวัฒน์จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และจบการศึกษาระดับปริญญาโทที่คณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่องที่ 3 ป้อง ณวัฒน์เคยทำงานรับราชการมาก่อน ป้อง ณวัฒน์มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์มาตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีและปริญญาโท โดยเขาเข้าศึกษาที่คณะเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตามลำดับ ดังนั้นเมื่อจบมาก็เลยได้ใช้ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ไปประกอบอาชีพ โดยเขาเคยทำงานรับราชการเป็นนักเศรษฐกรประจำกระทรวงการคลังมาแล้วด้วย ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวจากการเป็นหนุ่มแพรวในปี 2000 เรื่องที่ 4 จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง ป้อง ณวัฒน์เข้าสู่วงการด้วยการเป็นหนึ่งใน 5 หนุ่มแพรวในปี 2000 ได้มีผลงานชิ้นแรกคือมิวสิกวิดีโอเพลงฉันรักของฉันจริงๆของมาริวันเจมิน่า จากนั้นจึงถูกชักชวนให้มาแสดงละครในสังกัดบริษัท Exact มีผลงานละครเรื่องแรกคือเลือดหงส์ในปี 2544 จากนั้นก็มีละครออกมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ รักในรอยแค้น พ่อไก่แจ้กับแม่ทูนหัว สงครามนางงาม เงาอโศก พรุ่งนี้ก็รักเธอ และอื่นๆอีกมากมายมากกว่า 40 เรื่องด้วยกัน และจากกระแสของละครเรื่องสงครามนางงาม ส่งให้ชื่อของป้อง ณวัฒน์กลายเป็นขวัญใจสาวๆจากประเทศจีนไปในทันที และนอกจากผลงานในประเทศไทยแล้ว ป้อง ณวัฒน์ยังมีโอกาสได้ไปแสดงละครที่ประเทศจีนในเรื่อง Love Jewelry แผนลับสลับรัก และเรื่องรีวายอีกด้วย เรื่องที่ 5 ผลงานเด่นที่ทำให้เป็นที่รู้จัก บทบาทรศิลป์จากละครเลือดหงส์ บทบาทหนิงจากละครสงครามนางงาม บทบาททูติยะจากละครดำขำ บทบาทมนไทยจากละครเงาอโศก บทบาทภูบดีจากละครบ่วงรักกามเทพ บทบาทปรมินจากละครพรุ่งนี้ก็รักเธอ บทบาทชียศจากละครสองปรารถนา บทบาทลักษณ์จากละครค่าของคน บทบาทกานนท์จากละครในรอยรัก บทบาทอัศนัยจากละครดอกโศก บทบาทตะวันฉายจากละครตะวันตัดบุรพา บทบาทอัคคณีจากละครพิศวาส บทบาทดลจากละครกับดักเสน่หา บทบาทเลิกจากละครเพลิงบุญ บทบาทนาวีจากซิทคอมศึกรักข้ามรั้ว บทบาทธาดาจากละครเมีย เรื่องที่ 6 รางวัลที่ได้รับ ปี 2554 รางวัลสยามดาราสตาร์อวอร์ด 2011 สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากละครค่าของคน รางวัลเทศกาลละครแห่งชาติของจีน สาขาดารานำชายต่างประเทศยอดนิยม รางวัลสุดสัปดาห์อวอร์ด สาขานักแสดงชายยอดนิยม ปี 2555 รางวัลเทศกาลละครแห่งชาติของจีน สาขาดารานำชายต่างประเทศยอดนิยม รางวัลเอเชียไอดอลเซเลบเรชั่น สาขานักแสดงยอดนิยมของเอเชีย ปี 2560 รางวัล M Thai Top Talk About 2017 สาขานักแสดงชายที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด จากละครเรื่องพิศวาส รางวัลแคทอวอร์ด 2017 สาขาหนุ่มปังแห่งปี และนักแสดงชายยอดนิยม รางวัลนาฏราชครั้งที่ 8 ประจำปี 2559 สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากละครเรื่องพิศวาส